อยากปั่นให้เร็วนะครับ เคล็ดลับอยู่ที่สองมือนะครับ อย่างแรกเลยคือมือซ้าย ถ้าเราขยับนิ้วเตี้ยๆ มันจะเคลื่อนที่ได้เร็ว ถ้าเราขยับนิ้วไกลๆ มันจะเคลื่อนที่ช้า เพราะฉะนั้นมือซ้ายอยู่เตี้ยๆ อีกอย่างนึงก็คือมือขวานะครับ มือขวาเนี่ย ถ้าเราจับปิกให้มันแบนๆ แล้วก็ให้มันตั้งฉากกับสายกีตาร์ แล้วก็เคลื่อนที่เร็วๆ มันจะเร็วกว่า วิธีฝึกนะครับ ฝึกที่สายสี่ช่องที่ห้า ตรงนี้ ดูนี้เนี่ย สายสี่ช่องที่ห้า แล้วก็ค่อยๆฝึกไป เนื่องจากว่าสายสี่มันมีระยะของความกว้างของคอ ที่เป็นกลางๆของทั้งหมด เนื่องจากขนาดของสายมันความใหญ่ของมันเป็นกลางๆของทั้งหมด แล้วถ้าเราเล่นตรงนี้คล่องไปฝึกที่อื่นมันจะคล่องเร็ว เพราะฉะนั้นฝึกจากตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ฝึกเร็วๆ น้องๆที่ชอบดนตรีนะครับ น้องๆที่อยาก upskill ด้านดนตรี กดติดตามช่องนี้ไว้เลย The Way Artist Intern Camp เจอกัน